สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นเกมที่คนอื่นคิดว่าดินน้ำมันแต่สวยสำหรับผมนะครับ ผมเลือกทีมชาติไทยนะครับ แล้วผมก็ปรับให้มันเป็นบราซิล คือ เอ ไอ มันเล่นกับผมนะครับ ผมเล่นคนเดียว แต่ เอ ไอ มันก็โหดใช้ได้อยู่แหละ ติดเซฟนะครับ มันก็ยิงชนคานเช่นกันครับ และลูกนี้เป็นลูกยิงของผม แต่ยังไงผมก็ยิงติดเซฟอีกแล้วครับ แล้วมันก็มายิงไม่เข้านะครับ ชนคาน แล้วผมก็ยิงติดเซฟ และมันก็ยิงเข้าเฉยเลย ทำไมลูกนี้ผมต้องกลับมาแก้แค้นด้วยการด้วยการปั่นด้วยเท้าด้านนอกนะครับ ปั่นปั่นด้วยขวาโค้งๆไปเลย เฮ้ย ทีนี้ก็มาเข้าเว้ย ตอนกูเล่นจริงยิงไม่เคยเข้า โอเคสวยๆเลยนะครับ